ภาษาอังกฤษ
โอเคถ้าชื่อปืนเขียนภาษาอังกฤษคลาสสิกก็คือที่พี่บอกคลิกซ้ายคือแบบปืนที่มันเป็นปืนฟรีติดตัวไม่ต้องเสียตังค์
แย่ละ ปืนเริ่มต้นปืนแรกที่เราเกิดมา
อย่าง เวลาเออใช่เวลาถ้าเรายิงไปแล้วอะทุกปืนเลยนะถ้าเรายิงไปแล้วอะเราก็แค่
<chuckles>
กดซื้อซ้ำใหม่ หรือกด แต่อย่า drop ลงพื้นนะ ห้ามแบบกด G โยนทิ้งไปอะไม่ได้ถ้ากด G โยนทิ้งไปปุ๊บ ต้องไอ้นี่ใหม่ ต้องซื้อใหม่
ยกเว้นคลาสสิกกระบอกเดียวที่ฟรี
เออยกเว้นคลาสสิกที่ไม่เสียตังค์นอกนั้นเสียตังค์หมด
เออ อีปืนแจกอะ <chuckles>
ครับผม
โอเค Shorty Shorty เป็นลูกซองระยะใกล้มี2นัด ราคา300เกมเนี้ยทุกอย่างใช้เงินซื้อ ทั้งปืน skill เกราะ เกราะจะมีเกราะเล็กกับเกราะใหญ่เกราะเล็กก็คือได้เลือด25เกราะใหญ่ก็คือได้เลือด50
อืม
เกราะอ๋อเกราะเล็กเลือด25ราคา400เกราะใหญ่ เลือด50ราคา1,000หักลบแล้วเกราะเล็กคุ้มกว่าแต่ต้องแม่น สำหรับคนแม่นเท่านั้น
อืม ครับผม
แล้วก็ อ่ะกลับมาที่ปืนพกต่อ Frenzy Frenzy เป็นปืนเล็ก มี12นัดปะ Frenzy อะ
ฮัลโหล
ถึงเหรอ
สิบสามนัด
ฮัลโหล
13 เหรอ
สิบ เออ 13
แม็กหนึ่งอะนะ
ฮัล
เออ
แม็กหนึ่ง 13นัดครับผมจำได้อยู่
โหล
เออ
พี่ดีม
Frenzy อ่ะเป็น13นัด Frenzy จะคล้ายๆกับปืนเห็น ซ้ายบนปะ SMG นี่ปืนอะไรเขาเรียกปืนกลเบาปะหรือ
ปืน
ใช่
ปืนกลบะปืนกล
ใช่เป็นคนบา
กลมือกลมือกลมือปืนกลมือ
เออนั่นแหละ
ใช่ submachine เออ
คำว่าปืนกลมือเห็นไหมตรง
เต็มยัง
Stinger กับ Spectre ยังไม่เต็มว่างหนึ่ง Spectre อะเป็นตระกูลเดียวกัน Frenzy Stinger Spectre เป็นตระกูลเดียวกันนะ
ครับผม
เบา ลูก
อันเนี้ยก็คือ
ลูกเบา
ลูกเบาแล้วก็เวลาแจมจะดูอ่ะ จะ ไม่ได้ว่ะต้องดูในเกม
ลูกเหมือนปืนพกเนี่ยแหละ
ดูตรงนี้ไม่ได้
<chuckles>
เออคือสามปืนเนี้ยปืนเหมือนกัน
เออลูกเดียวปืนพก
damage ก็พอๆกันแค่กระสุนจำนวนกระสุนต่างกัน
อืม
โอเคไปต่อนะปืนพกอ่ะ Ghost อ่ะ ราคา500ยิงก็มีกี่นัดวะ13ไหม สอง12 13ประมาณนี้ นั่นแหละเออ หรือ15เออ15นี่หว่า Ghost อะ
<chuckles> เฮ้ย15เลยเหรอ <chuckles> ไม่ได้ดูจำนวนกระสุนเลย
เออจำไม่ได้เลยอะแต่นั่นแหละ
เพราะมันหัว100 แตก
มันก็ ใช่ ปืน Ghost ถ้ายิงเข้าหัวคือ100ถ้าไม่เข้าถ้าเข้าตัวแค่ประมาณ25ไหม ประมาณนั้น
อ่ามันเบาอ่ะเออง่าย
ประมาณ25 30ก็คือ ไม่ค่อยมีผลอ๋อแล้วก็เกมนี้จะได้ assist หมายถึงว่า
ครับ
ได้ช่วยเพื่อนอะทำ damage อะ คือทำ damage ตั้งแต่50ขึ้นไป แล้วก็Sheriff Sheriff ก็นะ Ghost กับ Sheriff แบบนัดเดียวแตกเหมือนกันแล้วแต่คนถนัด แต่ราคาต่างกัน แต่ Sheriff ยิงเข้าตัว50ทำ damage เอ้ย55สิเออทำ damage 55ไปพี่ข้ามไปที่ shotgun เลยนะปืนลูกซอง
ครับผม
Bucky ราคา850ยิงได้5นัด หุ้ย
ยิงชักยิงชัก
ถูกแล้ว เออ ข้อดีก็คือกระสุน กระจายตัววงกว้างสำหรับคน เอาไว้ดักมุม อย่างเมื่อกี้แจมยืนอยู่ตรงมุม จำได้ไหมแบบเมื่อกี้ มุมกำแพงอ่ะ
ครับผม
ถ้าแจมไม่เดินไปยืนรออยู่เฉยๆตรงมุมนั้นอ่ะถอยมาอีกนิดนิดหน่อยปลายปืนมันจะไม่โผล่ แจมก็รอยิงเลย หรือไม่ก็รออยู่หน้า
อืม
smoke หรือเอาหัวจุ่มเข้าไปใน smoke ก็ได้แล้วก็ยิงเพราะว่าคนที่เข้ามาก่อน คนที่อยู่ใน smoke อ่ะจะเห็นคนที่เข้ามาก่อนเพราะว่าปลายปืนเขาจะเข้ามาก่อน
อาจารย์
อืม
บักกี้กับจัดเหมือนกัน
อืม
ก็นั่นแหละ จัดจะรัวกว่า
อ่าจัดไม่ต้องชักยิง
แต่คุมปืนยาก เออ
มัน2-2อ่ะในเคาน์เตอร์
ก็จะแบบคลิกรัวๆหน่อยอะแต่
เออนี่ให้ไปสอน
<chuckles>
ว่าก็ต้องคุมปืนให้ทัน
ดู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 
โอเคไปต่อนะ
นะ
อืม
ตระกูลไรเฟิลก็จะมีตั้งแต่เนี่ยบูลด็อกราคา2,050กระสุนก็
เดี๋ยวให้ไปสอน
ทำ damage น้อยลงมาหน่อยยิงหัวแตกเหมือนกัน2นัด เขียน2หรือ3วะ บูลด็อกอะ
สองเลย
สองแล้วสองก็แตกแล้ว
2 ถูกแล้ว สองสองสองนัดแตก Guardian Phantom Vandal โอ้ย Guardian กับ Vandal
นัดเดียวหัว
นัดเดียวแตกแต่ว่า Bulldog กับ Phantom ต้อง2นัด
ครับผม
อาจจะงงๆนิดนึงแต่ว่า Phantom กับ Vandal ราคา2,900เท่ากัน Guardian 2,250แล้วก็ตัดภาพไปที่
อืม
snipe Marshal 950ยิงหัวแตกนัดเดียวแตกยิงตัวนัดละ100 2นัดตาย ดังนั้นยิงตัวให้แม่นๆ2ทีก็จบแล้ว เพราะว่ามันไวไม่ต้องขึ้น scope ด้วยซ้ำ เอาเราเพิ่งเข้ามาแผ่นนี้ ยิงหัวนัดเดียวแตกเหมือนกัน ยิงตัวก็2นัดเหมือนกัน
กูว่ามันก็ไม่ต่างจากมาเชลอ่ะ
ใช่ปะวะหรือว่า ต่างกันตรงที่ damage 125ไง
ก็ damage มากกว่าหน่อยหนึ่ง
ก็ถ้าใครเล่นเกาะเล็กก็ตายห่าเลย เกาะเล็กนัดเดียวเกาะใหญ่สองนัด ออเปอเรเตอร์นัดเดียว ใช่ไหมนัดเดียวที่ตัวก็ตายใช่ปะ
แล้วเดี๋ยวทุกจุดละ
เอาออฟไปเฮีย
บ้าตีนไม่ตาย
ตายไม่ใช่เหรอ
ตายโอเปอเรเตอร์ตัดตีนไม่ตาย แอร์อ่ะตัดมาที่ machine gun Ares กับโอดินอ่ะเป็นปืนประเภทเดียวกัน Ares จะ ค่อนข้างช้าแต่ว่ามีกระสุน50นัด กรณีโดนโถมบ่อยๆ อย่างเช่นเมื่อกี้เราเล่นใช่ไหมมันจะมีฝั่งตรงข้ามอ่ะมันจะโถมเข้ามาแบบ3คนตลอดเล่น Ares แล้วก็ วางเป้าที่หัว วางเป้าที่หัวก็คือ แจมอ่ะเวลาแจมเห็นเพื่อนยืนอ่ะแจมเอาลากเป้าอ่ะไปวางที่หัวเพื่อน
ครับ
นั่นคือตำแหน่งหัวของศัตรูเหมือนกัน
อืม
และแจมก็วัดอยู่กับขอบกำแพงหมายถึงว่าให้จำตำแหน่งคือกำแพงอ่ะมันจะมีจุดจำ ว่าอ๋อจุดนี้คือหัวจุดนี้คือ หัวเวลานั่งอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของ เล่นบ่อยแล้วก็เดี๋ยวก็จำได้
อ่า
แต่ว่าหลักๆก็คือเอาวางทาบหัวเพื่อนอ่ะ นั่นอ่ะจำ แบบ ไวมาก
อ่ะหัวเจ้าดีม
ปืนไอ้ machine gun เนี่ยไอเอเล็กกับโอดินเดี๋ยวนี้เขาก็จะด่าๆกันบ้างแต่ก็แล้วแต่คนเล่นอ่ะเล่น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 ไปเถอะ
ไปเลยไม่เท่าไหร่หรอก
<laughs>
เอเล็กไม่ค่อยโดนด่าหรอกโอดินเนี่ยจะโดนเยอะ
มันแพง
แต่ถ้าไปอยู่มุมไบนะไอริสก็โดนด่า
ออกกระสุนโอดินมันราคาเท่าไหร่นะ3,000
สอง 3,200
เออสามโอดินมันราคา3,200แต่ว่ามีกระสุน100นัด ยิงกาดได้รัวๆ feel เหมือนตอนแจมเล่นไอ้เนี่ย300นัดใน X Shot อะ
เอ๊ะ
ครับ
อ่ะ
เอ๊ะแจมเล่น X Shot ปะวะ
จำหรือเปล่าวะ
เล่นเล่นเล่น
อ่าโอเค
โอเค
ผมเล่นแต่ เอเลสนอนยิงซอมบี้อยู่ในโรงศพ
เออ
<laughs>
เอเลสใน X Shot แม่งอย่างไอ้นี่อยู่เอเลส
เฮ้ยเดี๋ยว
ในนี้ไม่
นี่ไง
นี้